ทำกิจการครอบครัวสามารถออกรถได้หรือเปล่านะคะ วันนี้พี่หน่อยก็มาพร้อมกับสายฝนเลย แล้วก็มาพร้อมกับน้องวิวด้วย เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ลูกค้าการเคสเนี้ยน้องทำอาชีพอะไรนะคะ เคสนี้น้องวิวทำอาชีพอะไรเอ่ย
เป็นธุรกิจครอบครัวรับซื้อของเก่าครับ
เป็นธุรกิจครอบครัวรับซื้อของเก่าน้องวิวมาจากที่ไหน
นครปฐมครับตัวเมืองใช่
อยู่นครปฐมใช่ไหมคะ เคสนี้นะคะ ที่บ้านเนี่ยเป็นธุรกิจครอบครัวทำเกี่ยวกับรับซื้อของเก่า คุณพ่อเป็นเจ้าของกิจการทั้งหมดเลย
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ แต่มาออกเนี่ย คุณพ่อออกหนังสือรับรองให้ลูก
ใช่ครับ
เหมือนเป็นกิจการในครอบครัวถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยเคสเนี้ยน้องวิวมาซื้อเนี่ย มีคนค้ำป่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีซื้อคนเดียวเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วน้องวิวมีเครดิตเคยกู้หรือเคยผ่อนอะไรมาไหม
ไม่เคยกู้ไม่เคยผ่อนครับ
ไม่เคยเลยใช่ป่ะไม่เคยกู้ไม่เคยผ่อนอะไรเลย
ใช่ครับ
และที่สำคัญวันนี้ค่ะ น้องวิวมารับรถ Toyota Camry ต้องบอกว่าเป็นรถค่อนข้างไซส์ใหญ่ ไฟแนนซ์ค่อนข้างที่จะซีเรียสนิดนึง แต่ถามว่าณวันนี้ไฟแนนซ์เป็นยังไงบ้างคะ จัดง่ายไหม
ง่ายครับ
ง่ายไหมที่เนี้ย
ง่ายง่ายมากครับ
ง่ายมากใช้เวลานานไหมคะกว่าจะรู้ผล
ก็ประมาณวัน
วันสองวันเนาะรู้ผลได้เลย
วันสองวัน
เพราะว่าหลังจากที่โทรหาปุ๊บลงตรวจกิจการ
ใช่ครับ
ไฟแนนซ์ก็อนุมัติเรียบร้อยนะคะต้องบอกว่าวันนี้ขออนุญาตอัดคลิปเร็วนิดนึงนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ดูคลิปแบบนี้อยู่นะคะแล้วอยากจะให้พี่หน่อยช่วยทำเคสให้ไม่ว่าจะเป็นเคสกิจการครอบครัว คุณพ่อเป็นเจ้าของลูกเป็นผู้ช่วย หรืออะไรก็แล้วแต่ลองสามารถโทรมาปรึกษาพี่หน่อยดูก่อนได้นะคะ และต้องบอกเลยว่าใครที่จะมาหาพี่หน่อยนะคะเต็นท์พี่หน่อยอยู่ถนนกาญจนาภิเษกติดกับสถาบันเนติบัณฑิตมาไม่ถูกยังไงสามารถโทรหาพี่หน่อยได้เลย เดี๋ยวก่อนจากกันไปนิดนึงละกัน น้องวิวมาที่นี่เนี่ยได้รับการดูแลเนี่ยกับพนักงานในเต็นท์ทุกคนเนี่ยดูแลดีไหมคะ
ดีมากครับ
ดีมากใช่ไหมคะเดี๋ยวฝากนิดนึงว่ามาที่เนี่ยได้รับการบริการเป็นยังไงเอาอีกที
ใช่ ดีมากครับ
ดีมาก แค่นี้เลยใช่ไหมโอเค
ใช่
ต้องบอกว่าน้องเขินนิดนึง แต่ต้องบอกว่าสุดท้ายก็คือดีมากๆ และวันนี้ได้รับรถ Toyota Vigo เรียบร้อยสำหรับวันนี้ตัวพี่หน่อยแล้วก็ตัวน้องวิว ขออนุญาตตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ